พี่ครับพี่พี่ครับเล่นพี่พี่เล่นเกมเดียวกันอย่าตีกันพี่
จริงครับพี่
เออเล่นเกมเดียวกัน
มึงรับไหมครับพี่
จริงครับ
ครับ
ตีกันทำไมอ่ะจะตีกันเพื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหลกูรู้จักมึงป่ะเอ้ยชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกับซ่องเลยก็ไปสู่ที่ที่ตัวมึงแม่งจากมามีอะไรมึงฝากมามีใครไหมที่อยากลาปากมาและหน้าเฮียอะไรเฮียใจแทนฟิกเสร็จจำมึงเคี้ยวเหมือนชิคแคทหวนเหมือนลูกคลิกเก็ตมึงคงเสร็จไม่ใช่ซิกแต่ว่าซวยจะวันวงวันมวยดูด้วยในดงคำปากไม่ต้องพามเก่งไกลจงเท้ากำหมัดสัตว์ปากพูดมามึงจงจำจำไปวลีทฤษฎีการกระทำรู้ดีแต่ละคำอย่าถลำกูนำลำเด็กเฮอหมอยปากหอยปากปูกูชนะได้อยู่ว่ามึงเจ๋งได้ทำซ้ำกูจะไม่รับก่อนที่มึงจะจำความกูไม่ได้เจ๋งและไม่ต้องเสือกทำตามไม่ได้มาด่าหรือมาเน็บแต่มาเก็บเดี๋ยวมึงเจ็บเด็ดเสร็จร้องเย้ตอนกูคำลามตามฟังทันไหมไหนว่าโฟที่ว่ารัวเห็นแต่รัวมีแต่มัวถุยลามไม่สวยๆลกันมาแล้วกันไปพ่นแต่ละคำซ้ำๆอยู่ลำไปบนสเตจงองแงงแพ้ถูกมั่นใจเสียงกูดังจะไม่ถึงตีในทันใดแรปไปยังมีแต่ไม่ขายมันควันไฟข้ามเลยเธอเปิดเพื่อนชวนเลื่อนเกินกันเดี๋ยวเราพูดแล้วมันสไลด์อยากนำกูก็ไปแล้วให้มันไวมันมืดไหมทางที่มึงหาว่าจะชนะกูยังไงฮะช่วยตอบทีมึงจะชนะกูยังไงรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยพองเลยมึงพองเลยชูโขนอสุพองเลยนึกว่าเจ๋งถอยเด็กเซ็งเข่งเสียงโหแม่งก้องเลยมองเลยมึงมองเลยโดนกูด่าสมองเลยแลบยังไม่ลงบาจะเงยหน้าไม่ต้องเลยโดนด่าและมองฟรีใจดีกูเลิกและไปเลยทำเหมือนรู้จักกูกูทำนะดิสัตว์ว่าใครเคยยังไม่ได้ใกล้เลยยังห่างไกลกันอีกหลายไมล์แล้วชวนเพื่อนแกมึงเดินจูงมือพากลับบ้านแล้วไปแต่ตอนกูสเปนมึงจะได้รีบมาลองดีถ้าคิดว่าหนึ่งในจักรวาลเงยหน้ามามองทีถ้ามึงมีสมองก็ช่วยสนองแล้วต้องที่กูขายล่ามเพื่อหาแดกแต่มึงยังแจกเป็นของฟรีพูดที่กูขี้ข้างไม่ยังสยองดีตักปกติพางจะช่วยที่ของมีอย่างที่เคยบอกกูจะย้ำกูจะต่อแค่บอกจะเท่ากูอีกสิบเอ็ดสิบสองปีจะถึงลิ้นปีซอยทีไม่สแตกในเก็บมึงได้ที่ปกติไม่เห็นมีใครแปลกใจไม่มีพันล้านกูเพอร์เฟกต์กันที่แจกไปเสนอยี่น้ำมารับเป็นไงล่ะครับแห้งไงกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะ กูรู้จักมึงปะ